ด้วย
ซุปเปอร์ครับ ซุปเปอร์ครับโครงเดิมเฉพาะกิจเอารถเข้า gate start โครงเดิมเฉพาะกิจเอารถเข้า gate start โอ้โหไปกันแล้วไปดูว่าใครจะถึง holeshot ใคร
ได้แล้วศิววัฒน์ช่วยรำ
55เอากันแล้วแมทธิวครับขึ้นไปเรียบร้อยกด holeshot 500 บาทจากเสียโดน้ำเล็กไปเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วและตอนนี้ก็พ่อตะมึงงับนำอยู่ในสนามโอ้โหอันดับที่2ปากกรโตคีรีที่3เบลโล ที่4ละกายไม่กายกายไม่กาย ยังไม่กายยังไม่กายมาได้สวยครับแม่ฮะเสี่ยวพันช่วยลำ55ครับดาวเด่นดาวดังจากจันทบุรีต้องไปเจอผู้ท้าชิงหมายเลข18ด้วยปกรณ์โตคีรีน้องไอชิวลูกชายเสียเตี้ยจากชลบุรี
แหมศิวพัฒน์ช่วยลำในช่วงนี้ฮอตน่าดูเลยทีเดียวหลังจากไปอยู่กับสนธยาป่าช้าจีนเนี่ยโอ้โหไปอยู่เคยป่าไทยแล้วไม่ยังครับไปอยู่ป่าช้าจีนก็สนธยาแรงขึ้นมาจนทำให้มีอะไรมือสองมาขาย
ใช่เอากันแล้วครับนี่แมทธิวเสือพัฒน์ช่วยลำครับเราจะบรรยายตามในนอกจอด้วยผู้ชมทางบ้านจะได้เข้าใจที่2ประกอบที่3เป็นเบลโลอันดับที่4 F สุทธิพงษ์ชอบชื่นอันดับที่5มอสซ่าที่6ตีน้อยที่7 BM แหลมที่8ครับกายพิชยะครับนี่คือ8การน้ำมัน
ครับสลับสับเปลี่ยนกันไปแต่แข่งก็เคยเจอกันแล้วเจอกันอยู่บ่อยๆรู้ฝีไม้และมือถ้าเปลี่ยนสนามอาจจะไม่ถนัดบางคนถนัดบางคนไม่ถนัดก็ไม่ว่ากันนะในวันนี้สุดยอดทีเดียวใช่ครับมันๆกันแบบนี้ต้องมอบให้ครับที่สองสลึงแห่งนี้เราเดินทางมาที่สองสลึงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เป็นรายการชิงแชมป์แชมเปี้ยนชิพสนามที่3ของนักแสบเขานา ขอบคุณหน่วยการภัยพุทธศาสตร์ด้วยครับเทศบาลตำบลสองสลึงและห้วยยางด้วย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทีเดียวนะครับที่สองสลึงแห่งนี้และห้วยยางแห่งนี้นะครับได้มาร่วมด้วยช่วยกันมากมายทีเดียวให้สนามนี้เกิดขึ้นได้
และก็นำห่างออกมาในจอทีวีครับผู้ชมครับ55แมทธิวเสียพัชช่วยนำ API เทคเข้าฟาร์มของซิ่งคีรีฟาร์มเสียโดน้ำเล็กด้วย
แล้วตามด้วยเบลโลครับจากพัทยา
ไม่ใช่ที่2เป็น18ก่อน18ก่อน
ที่3เบลโล
ที่3เบลโล
ครับ
ครับไหลเลียงกันไปครับผู้ชมครับนี่สนุกสนานน้องๆหนูๆเยาวชนตัวน้อยๆครับ อนาคตของชาติแมทธิวเขาบอกแม่ตั้งแต่ไปอยู่ค่ายสนธยาป่าช้าจีนสมาธิมันนิ่งเยอะ
นิ่งเยอะต้องช่วยกันขายอะไรมือสองด้วยนะ
และกลางคืนก็ต้องนั่งเฝ้ากงซุยด้วยเพราะอยู่ติดป่าช้าจีน
ใช่จะนึก
บรรยากาศมันวังเวงมันนอนหลับเต็มตื่นมันไม่เจียวจ้าว
อ้าว ใช่กระโดดอยู่ป่าช้าจีนมันต้องกระโดดไงก่อยก่อยก่อย
โดดทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนี่ผู้ชมทางบ้านครับเด็กน้อยคนนี้ครับสุดจีเลยพี่จ๋าครับ
อีกหนึ่งรอบสนามครับ
กับแมทธิวเสือพัฒน์ช่วยลำครับอันดับที่1ในตอนนี้ครับอันดับที่2 18ประกรณ์โตคีรีอันดับที่3เบลโลจากพัทยาค่อนข้างห่างจากที่2นะครับเบลโลแล้วเบลโลก็ทิ้งที่4มานี่ห่างไกลๆเลยอันดับที่4เจ้ากระต่ายบ้าอุ้ยไม่ใช่กระต่ายป่าจากวังเยี่ยม
สิทธิชงชอบชื่นครับจากบายพาส
เจ้าเอฟ เนี่ยนะวัยรุ่นบายพาสครับอันดับที่4ที่5ลูกชายเจ้าเบลเขาบอสซ่านาทีทัศน์ประดิษฐ์ชัยที่6ตีน้อยที่7 VM และที่8กายพิชยะครับ
รอบสุดท้ายแล้ว แหมอัดยายขนมยายเนี่ยเนาะเจโด้เนาะ
ไม่เป็นไร
อัดยายขนมยาย
เดี๋ยวก็ให้ตามั่นไป39 บาท
แหมน้ำตาจะไหล
เอาแล้วมากันแล้วโค้งสุดท้องน้องสุดท้ายหมายเลข
55 ครับศิวพัฒน์ช่วยลำเข้าเส้นชัย
55 ศิวพัฒน์ช่วยลำ เข้าเส้นชัย เรียบร้อยตามด้วย18ครับประกรณ์โตคีรี
กับคีรีฟาร์ม
และก็
เบลโล
เบลโลทำได้ดีอันดับที่3ครับรับ17แต้มกลับบ้าน มันมีผลถึง7สนามแหละนี่มันสนามที่3เท่านั้นเอง
ใช่
นะครับและอันดับที่4 74ครับสิทธิพงษ์ชอบเชิญ MX บายพาสนะครับสวนทุเรียนป่าลือแผงทุเรียนเจ้าหน่อยอันดับที่4ครับที่5 62บอสซ่านาทีทัศน์ผลิชัยจันทบุรี ไปอันดับที่6 56สิทธิพงษ์บัวขาวและที่7หมายเลข7น้องกายพิชยะอ้าวตีน้อยหลุดโพเดียมไปอยู่ที่8นะครับ
วันนี้56มาดีหน่อยนะ